จากโรงเรียนที่เล็กและอยู่ไกล จากดินแดนยากไร้ไม่เพียงพอ เสียงเด็กๆมากมาย ที่ยังร้องขอ พวกเขาอยากมีโรงเรียนที่สมบูรณ์ แค่เพียงอาคารเรียน
ผมดีใจที่ได้สร้างฝันให้กับเด็กๆ
สักหลังหนึ่ง อาจส่งเขาให้ถึงที่ต้อง
เรามีอาคารหลังใหม่แล้วดีใจมากค่ะ
การ ให้เขาได้
เราพร้อมสนับสนุนการศึกษาไทย
มี โรงเรียนในฝัน ปูทางสู่อนาคตที่ดี เสียงรำร้องคงดังจนได้ยินไปแสนไกล
ดีใจที่ได้เห็นเด็ก ๆได้รับโอกาสที่ดีจากทุกท่าน
เสียงเล็กๆมากมายที่รอความเมตตา มีผู้
Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ suhˉ k'awꞈ g'a ve ขอบคุณที่ได้อาคารใหม่ค่ะ
ร่วมมือกันสร้างความฝันให้เขาอาคารเรียน
อาคารเรียนแห่งนี้แม้จะอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกล แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียน และเอาพระราชหฤทัยใส่ในทุกเข็ญของพสกนิกรอย่างถ้วนทั่ว โดยเฉพาะด้านการศึกษาของเยาวชนในถิ่นทุรกันดารและพื้นที่ชนบทห่างไกล สมดังพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และจากพระราชปณิธานนี้เองจึงทำให้เป็นที่มาของโครงการจัดสร้างอาคารเรียนเฉลิมพระเกียรติสำหรับนักเรียนชาวไทยภูเขาและโรงเรียนที่ขาดแคลนทั่วประเทศค่ะ
ในปัจจุบันมีเยาวชนที่เป็นผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาอยู่เป็นจำนวนมากในทุกภูมิภาคของประเทศ และเพื่อเป็นการเจริญรอยตามแนวโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ รวมทั้งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในการแก้ปัญหาของเยาวชนเหล่านี้ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจึงร่วมกับกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย หน่วยงานทั้งหมดได้เล็งเห็นความสำคัญของเยาวชนและผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาให้ได้มีอาคารเรียนและครุภัณฑ์ทางการศึกษา รวมถึงอุปกรณ์ส่งเสริมการศึกษาอื่นๆ เช่น เครื่องคอมพิวเตอร์ โต๊ะ เก้าอี้ จานรับสัญญาณดาวเทียมเพื่อการศึกษา ทั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนาบุคลากรของชาติ ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปในอนาคต สมดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ รวมทั้งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้ทรงตั้งพระราชปณิธานไว้ โดยอาคารเรียนเฉลิมพระเกียรตินี้จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเป็น
ผมก็ขอขอบคุณมากครับผมที่น้องๆก็ได้มาเรียน แล้วก็เราก็เป็นตัวแทน น้องๆก็ขอขอบคุณที่ได้อาคารใหม่ครับผม
ทุกคนนะคะมีความภาคภูมิใจกับอาคารเรียนหลังนี้มาก ซึ่งเป็นการเปิดให้โอกาสให้กับเด็กที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารได้ใช้อาคารเรียนหลังนี้ โรงเรียนของเราจะใช้อาคารเพื่อประกอบการเรียนการสอน และจะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
สำหรับอาคารหลังใหม่ดูฐานของมันแล้วก็ดูดูรูปแบบอาคารแล้วน่าจะใช้ประโยชน์ได้สูงสุดในการเรียนการสอนปลอดภัยสำหรับนักเรียนด้วยครับ
ดูเด็กๆที่นี่สิคะ ทุกคนต่างมีรอยยิ้มที่สดใสที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความฝันที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขา ที่เกิดขึ้นได้เพราะอาคารเรียนหลังใหม่แห่งนี้ ซึ่งที่นี่พวกเขาจะได้รับการเรียนการสอนอย่างเท่าเทียมกันกับเยาวชนอื่นๆอีกมากมาย
โครงการนี้จะดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียน และจัดหาครุภัณฑ์ รวมถึงอุปกรณ์ส่งเสริมการศึกษา เพื่อช่วยเหลือเยาวชนและผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงอีกด้วย ซึ่งการจัดสร้างอาคารเรียนเฉลิมพระเกียรติจำนวน แปดสิบหก แห่งทั่วประเทศนี้ ทางสภาผู้แทนราษฎรได้มอบให้แก่ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน สิบสอง แห่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน สี่สิบเอ็ด แห่ง และสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวน สามสิบสาม แห่ง ลักษณะอาคารเรียนเป็นอาคารชั้นเดียวมี สาม ห้อง แต่ละห้องรองรับนักเรียน สี่สิบ คน พร้อมอุปกรณ์การศึกษา โดยมีกรมโยธาธิการและผังเมืองเป็นผู้ออกแบบ
มีผู้ใหญ่ใจดีที่มองเห็นคุณค่า ร่วมมือกันสร้างความฝันให้เขา อาคารเรียนเจ้าพ่อหลวงเจ้าแม่หลวงที่ฟ้าประทานช่วยสร้างความฝันเป็นจริงขึ้นมา
จากห้องเรียนหลังใหม่หลังนี้จะเป็นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาและเติมเต็มความฝันของนักเรียนเหล่านี้ เพราะเราเชื่อมั่นว่าการศึกษาเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศและพัฒนาประชาธิปไตยค่ะ
จะตั้งใจเรียนตลอดไป จะตั้งใจเรียนตลอดไป